โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ นะผมนะเดี๋ยวนี้เราจะเอาทำการเอา อ่ารถดูซานอะ ไปช่วย อ่ารถเทรลเลอร์ที่มันตกนะครับผมนะ กลัวจะพูดได้แต่ละคำแม่งต้องคิดอะไร <laughs> ต้องคิดเยอะจริงๆครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เอาเอาตัวนี้เราไปเอาเทรลเลอร์คันนี้ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวจะลากดูซานไปเลยแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปรับดูซาน ที่ร้านนะครับผมรับดูซานนะครับผม เนี่ยผมชอบมุมมองรถคันนี้มากครับทุกคนครับ ผมปรับเองแหละ นะเพราะว่าเราจะดูทางครับเราไม่ได้ดูพวงมาลัยนะครับทุกคน คือคันเยอะๆที่ผ่านมาแม่งมันเห็นแต่พวงมาลัยครับทุกคน ผมไม่ชอบครับนี่ผมชอบแบบนี้คือเราจะดูทางใช่ไหมเราก็ดูทางอย่างเงี้ย นะผมเฮ้ยแล้วมึงไปได้ไงเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงไปได้ไงไปด้วยดิไปด้วยดิเปี้ยง แล้วมันมันทำไมมันไปได้ผมไปไม่ได้วะเนี่ย ไอ้นี่ขี้โกงว่ะโอ้โหขี้โกงชิบหายเลยลูกพี่ให้ตายเดี๋ยว ไม่เอาแล้วไม่ไม่ไม่ขี้โกงแบบนี้ดิลูกพี่โอ้โห เจนเจนเจน อย่าหาตกกันเลยนะ <laughs> มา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 นะผมมา เดี๋ยววันนี้จะเอาดูซานไปช่วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเทรลเลอร์คันนี้เราไปนะครับ ไม่เอาแม่งแล้วหางโรเบตอะหางโรเบตไว้ไว้ส่งไว้ส่งงานลูกค้าครับแต่ว่าอันนี้เราจะไปทำงานนะครับเราต้องขึ้นหางตัวนี้แหละถูกแล้ว เออเอ้ยเฉียวชน ขอโทษทีนะผม ที่คิดอะไรเพลินๆไปหน่อยนะครับผม โอเคครับผมขออนุญาตขึ้นรถเลยแล้วกันนะผมเฮ้ยมันมีทางออกอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม มันมีทางออกฝั่งนู้นด้วยไม่ใช่เหรอวะน่ะ อ๋อ ไหนวะนี่ไงทางออก ไม่ใช่มั้งคนละแมปละมั้งผมว่า น่าจะคนละแมปครับผม ไปเดี๋ยวเราขึ้นเทรลเลอร์กันเลยครับขับรถสายขึ้นเทรลเลอร์กันเลยครับไปกันเลย แฟบ ขับดูซานขึ้นเทรลเลอร์กันเลยกันเลย ดูซานนี่สามารถเออ เขาเรียกว่าอะไรปีนขึ้นได้เลยนะไม่ไม่เหมือนโกเบนะทุกคนเดี๋ยวดูกันขับแบบสมจริงเลยแล้วกันนะผม นี่มาผมจะขับขึ้นให้ดูนะครับผม คือ จะขับขึ้นให้ดูนะครับ มา ขับมองนี้ก็ได้ขับได้หมดแหละนะครับ อย่าชนชนมีชนนิดหน่อยครับมีชนนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผม แม่ โอ้โห ปึ๊บปึ๊บค่อยๆครับผมค่อยๆครับผมเนี่ยสามารถเดินขึ้นได้เลยนะ วางแบบนี้ปึ๊บเดินขึ้นได้เลย ปึ๊บเนี่ยก็จับอ่าตัวตัวเดินนะงัดดันเดินหน้าไปเลย นะครับผมค่อยๆนะผมค่อยๆอย่าไม่ต้องรีบนะปึ๊บนี่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่เห็นไหมเดินขึ้นได้แล้วเห็นไหม พอเราเดินขึ้นได้เราก็ยกบุกี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็เดินขึ้นมาเลยนะครับ เดินขึ้นมาเลยตามจริงก็เปิดประตูหน่อยก็ดีนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับผม เรียบร้อยแล้วทุกคนครับเรียบร้อยเห็นไหมขึ้นเรียบร้อยแล้วเห็นไหมขึ้นง่ายครับดูซานน่ะไม่เหมือนโกบี ดูซานแคทอะไรพวกนี้ขึ้นง่ายนะครับ อันนี้ก็ค้ำบิดสักนิดนึง ค้ำบิดสักนิดนึงนะครับผม มึงบิดให้กูหรือเปล่าวะเนี่ย เปิด แฟบโอเค เจอวางเรียบร้อยครับทุกคนไป เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับทุกคนครับไปกันเลยครับเดี๋ยวเดินทางไป ช่วยรถเทรลเลอร์ที่มันตกเหววันนั้นนะครับผมนะที่เราไปส่งรถเกรดเดอร์นั่นแหละนะครับผม โอเคเออใจเย็นลูกพี่ใจเย็น เจนลูกพี่เจนลูกพี่โอเคไปกันเลยครับทุกคนครับจ้วกันเลย นะ นะโม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น นี่เป็นไงล่ะโอ้ยดูซานนะครับผม อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปส่งลูกค้านะทุกคนไปเอ่อช่วยนะไปช่วยกันนะครับผม ช่วยกันหน่อยละกันโอเคครับผม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันจะตกอีกนะเว้ย บูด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 ไปกันเลยครับผม นี่ครับซิ่งนะ เนี่ยผมชอบมุมมองมันมากครับ นี่ปรับคือปรับมุมมองเนี่ยต้องต้องปรับแบบนี้ครับเพื่อให้มันเห็นทางนะครับไม่ใช่เห็นแต่พวงมาลัยนะทุกคน เออ ไปกันเลยเพราะว่าระดับสายตาเรามันมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับระดับสายตาสายตาจริงๆนะ อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ นะครับผมโอ้ยเหี้ยอย่างซิ่งเลยว่ะ รีบครับทุกคนครับรีบครับนะรีบนะครับต้องรีบ รีบไปมันถึงครับ แต่จอยตัวนี้ขับง่ายครับจอยจอยตัวนี้ขับรถง่ายมากครับ ไม่ว่าจะเบรกจะอะไรก็เบรกไปเถอะไม่มีตกครับทุกคน นะไม่มีตกนะครับ ผมจะจำทางได้หรือเปล่านะน่าจะได้อยู่มั้ง ได้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะได้อยู่มั้งเลี้ยวซ้ายออกซ้ายเอยออกขวาออกขวา ออกขวาไปเลยได้ได้ได้ผมจำได้อยู่ วิ่งแป๊บเดียวแหละทุกคนรถมันวิ่งเร็วอยู่ ไปด้วยกันเลยครับผมวิ่งไปด้วยกันนี่แหละมันดีนะผม <laughs> ขับมันดีนะมวงแบบนี้ มือ เหมือนเราติดตั้งโกโปรไว้หัวเลยเนาะนะครับผมนะนี่ เห็นไหมเนินนี้มันจะผ่อนเองอัตโนมัตินะครับผม ปึ๊บเนินนี้จะผ่อนเองอัตโนมัติ สวัสดีครับลูกพี่ครับสวัสดีครับ โอ้ ขับไปตามทางเป๊ะๆเลยครับทุกคนครับนี่ ขับตามทางเป๊ะๆเลย แอนแอน ใกล้ถึงหรือยังวะเนี่ย มันไกลอันนี้ผมจำทางได้นะทุกคน ผมจำทางเองได้นะครับ คือเหลืออีกไกลอยู่นะ เหลืออีกไกลมากอยู่นะ คือจำได้ว่าที่มันเลี้ยวเกาะเลี้ยวอ่าตรงซอยโรงงานอ้อยใช่ไหมอ่า จำได้นะเดี๋ยวซอย ตรงซอยโรงงานอ้อยอ่ะ ที่เราวิ่งเลยอ่ะนะจำได้ไหม นะครับ เออทำไมมันไกลจังวะเนี่ย แต่ดูรถรถอาจจะช่วยไม่ยากครับผมก็เลยมา เอ่อไม่ตัดนะตอนขับรถนะครับผมตอนย้ายรถนะครับก็ซิ่งไปเลยแล้วกันนะผมซิ่งไปด้วยกันเลย โอ้ โห นี่โค้งวัดใจอะโค้งเนี่ยโค้งด้านหน้าเนี่ย โค้งที่รถเอ่อพ่วงเรามาแหกโค้งอะตอนนี้ยังไม่ไปไหนเลยครับทุกคน น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องแตกแล้วมั้งเนี่ยซ่อมอยู่ครับกำลังซ่อมอยู่นะครับ เห็นไหมเราดูทางแบบดูชิวๆอ่ะนะครับผม สบายสบายชิวๆอ่ะเนาะ โอ้ทางตรงไอ้เหี้ยเอ้ย ทางตรงโคตรไกลเลยทุกคน ไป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  โอ้ ดีรถคันนี้มันแรงอยู่นะครับ แม่งย้ายโคตรไกลเลยทุกคน โอ้ย้ายไกลมากครับ หลายโลมากนะครับนี่ ถ้านับเป็นชีวิตจริงก็ประมาณยี่สิบโลได้นะครับ ยี่สิบโลได้นะแต่นี่มันอยู่ในเกมไงมันก็เลยรู้สึกใกล้ๆเนาะ ครับผม มันยี่สิบโลได้นะครับวันนี้นี่ในเลี้ยวซอยนี้ผมจำทางได้อยู่นะครับ เลี้ยวซอยนี้แหละ แปดแปดสวัสดีครับปั๊มน้ำมันนะผมรถเราแม่งไม่เคยน้ำมันหมดสักทีเลยครับผมอยากให้น้ำมันมันหมดบ้างอะ ไม่ใช่ว่าทำงานไปแม่งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ คือมันมีระบบน้ำมันหมดนะแต่ว่ามันไม่มันไม่หมดสักทีอะเออ ไม่หมดสักทีเลยครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ อ่าไปกันเลยไปกันเลย ใกล้ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดันตูดลงมาเลยนะครับ ดูซานมันช่วยง่ายๆอยู่แล้วนะครับผม เออบอกนู่นนู่นเห็นแล้ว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  เห็นแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับสวัสดีครับ โอ้ยเหี้ยย้ายมาโคตรนานเลยนะไม่ใช่สิบนาทีแล้วนะ ถึงแล้วครับโอ้โห โอ้โหเหี้ยเอ้ยหาง หางโดเลย หางโดเลยนะคนเราโอ้โห อ่ะเดี๋ยวลงตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลงในนี่เลยเลยดีกว่าลงในซอยเลย เออทำไมทางมันดูนุ่มๆมาเนี่ยมันจะติดหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค ลงตรงนี้เลยแล้วกันนะผม วันนี้เราดูซานมาครับโอ้สีสวยมากครับตัดกับสีเขียวเนาะ สวยมากครับ ไปเดี๋ยวดูกันลงกันเลย เฮ้ย ย้ายรถมาเกือบสิบนาที เวลาลงง่ายๆครับทุกคนเดินลงไปเลยนะครับเดินลงไปเลย แล้วก็ดูแท็กดูอะไรด้วยนะผมนะ ดูแท็กดูอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าผมมองไม่เห็นหลังนะผมมองไม่เห็นแท็กข้างหลังนะครับ เราต้องสวิงมาดูนะครับนี่ คือเวลาจะจะค้ำลงต้องต้องเดินมาถอยถอยมาให้สุดก่อนนะครับ ดูจะดูแท็กฝั่งนี้ก็ได้ดูแท็กฝั่งนี้ก็ได้ครับนี่เดินเดินถอยมาให้สุดก่อนเกือบสุดอ่ะ ไม่ใช่สุดเด็กเกือบสุดทำไม ที่ปัดน้ำฝนมันอันเล็กจังวะเนี่ย ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย อันเล็กมากเลย ปึ๊บ เออเออเจนเจน แป๊บนี่ไปกันเลย มา เดี๋ยวผมช่วยเองลูกพี่ลูกพี่ไม่ต้องทำอะไรลูกพี่ โอ้ดูรอยแท็กโคตรเหมือนดิ รอยแท็กอะ โอ้รอยแท็กอย่างเหมือนเลยทุกคน เราต้องดันลงไปข้างล่างนะทุกคนนะ <laughs> โอ้โห มึง โอ้โห ผมนี่ท้อเลยครับ เห็นแบบนี้ ดันลงไปข้างล่างเลยครับไม่มีอะไรมากครับ เอ๊ยืนแบบนี้รู้สึกว่าจะดันไม่ได้ซะละ ยืนแบบนี้ดันไม่ได้อะต้องมายืนอย่างนี้ครับทุกคน ต้องยืนอย่างนี้ครับนำมา มา แฟบไปเลยลูกพี่ ไปเลย ไปเลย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  โอเคโอเคเฮ้ยหัวเป็นไงบ้างวะเนี่ย หัวปลอดภัยดีไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันไม่ไปอ่ะทุกคนทำไงดีวะเนี่ย เออตกโอ้โหกระแทกดังปักเลย รถไม่แรงหรอวะเนี่ย ไม่นะไม่ใช่นะรถไม่แรงไม่ใช่นะ รถไม่แรงไม่ใช่นะ เอ้ยมันไม่ไปว่ะทุกคน มันไม่ไปว่ะทุกคนเอาไงดีวะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมต้องไอ้ดันมาให้ดันให้มันเฉียงมาอย่างนี้เนาะ กูจะดันไปไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ดันดันให้มาแบบว่า ให้มันออกมาอย่างเงี้ยให้มันเฉียงมาเลย ดันได้เปล่าเนี่ย อู้มันติดมันติดหนักมากครับทุกคน เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคยังยังถือว่าได้อยู่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปดันตูดไอ้นี่ดันตูดเอ่อดันตูดดันตูดหัว อ๋อดันดันหัวมันนะครับผม ดันหัวดันหัวนะครับทุกคนครับ แฟบ โอเคมา ได้เปล่าลูกพี่ โอเคขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยแล้วกันนะผมนะ ขออนุญาตถ่ายภาพทำหน้าปกแล้วกันนะผม โอ้โหไม่ได้เลยว่ะ ไปลูกพี่ อันนี้ผมใช้แรงแรงอาร์มนะทุกคนนะเว้ยอย่ากระดกเลย อันนี้ผมรถคือผมไม่อยากลงไปอ่ะคือ คือไม่ไม่อยากเอาแมคโครลงไปนะครับทุกคนแต่ว่าผมคิดว่าจะได้ลงอยู่นะเนี่ย คิดว่ามันจะได้ลงแล้วเนี่ย ปื้ออันนี้ใช้แรงไฮดรอลิกนะครับไม่ไม่ได้ใช้แรงเดินนะครับ อ๋อดันไปเอา ดันโดนต้นไม้ด้วยเอา เอา ถามว่าดูซานช่วยได้ไหมก็ช่วยได้นะทุกคน ไม่ถึงกับแย่นะแต่ถ้าเป็นแคทนี่ผมรู้สึกว่ามันจะไอ้นี่นะ ถ้าเป็นแคทนี่มันจะมันจะเบาอ่ะเออนะผม มาลองดูดิ เฮ้ยได้แล้วโอเค โอ้ยเอา โอ้ ขึ้นสักทีนะผมขึ้นสักที ทำไมชอบพูดว่าสักทีวะเนี่ยใครพาพูดวะเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โห ขึ้นสักทีเถอะโอ้โห ไปขอบคุณดูซานมากนะครับผมวันนี้ที่มาช่วยนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวคลิปนี้จะปิดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะก็ถือว่าเราช่วยสำเร็จนะครับผม นะครับ เดี๋ยวรถขึ้นเทรลเลอร์ก่อนแล้วกันนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้เอาเอามาขึ้นข้างนอกเออมาขึ้นข้างนอก มันต้องวิ่งไปขึ้นว่ะจะเปลี่ยนรถสักหน่อยโอ้โหไม่ได้ครับผม มาเดี๋ยวขึ้นรถกันเลยครับผม ไปขึ้นข้างนอกเดี๋ยวขึ้นรถก็กลับบ้านก็จบคลิปเลยแล้วกันนะครับผม ตอดตอดตอด ดูดูรอยแท็กดูซานเนี่ยโคตรเหมือนอ่ะ แหมสุดยอดมากเลยนะผม ไปเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์เลยครับทุกคน นะครับผม โอ้ยบิด เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกอะไรวะเนี่ย เปิดประตูมองไม่เห็น เอ้ยนี่ขยับมาอีกดิ ไม่ได้วะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นมันต้องขยับรถว่ะต้องขยับแมคโครนะครับ ผมว่าผมขึ้นไม่ตรงแน่เลยโอ้โห มาค้ำบิดเอา อันนี้ใช้ใช้ตัวตัวเดินขึ้นนะเนี่ย ฝั่งตัวเฟืองอ่ะ ผมจะเดินขึ้นไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ นี่ ต้องแบบนี้ดิ ปึ๊บเออใจเย็น โอ้ยเฮ้ยแม่งเกือบตกแล้วว่ะ เฮ้ยมันจะตกแล้วนะเนี่ย เจนเจน อย่าแล้วอย่าแล้ว โอเค แฟบ ไปเรียบร้อยแล้วทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ